อันนี้เป็นช่วงกำลังติดตั้งน็อตยึดแคมป์ใต้เต็นท์นะครับ นี่มา ชมตัว Everest Next Gen นะครับมาตกแต่งอะไรทางร้านนี่อันนี้มาจัดแนวสายแคมป์อีกหนึ่งคันนะครับ Everest next gen ติดตั้งเต็นท์ครับตอนนี้เราจะกาง test การใช้งานนะครับ เป็นเต็นท์ตัว แบรนด์ของ Wildland ได้ที่เนี่ยปลดตะของ่ายๆครับสี่มุม มีด้านหน้า ส่วนตัวนี้ awning นะครับ Wildland ปลดด้านหลัง ไม่ทันนะ มีมือจับให้ด้วยนะครับแล้วก็มีชุดคานครับรองรับน้ำหนักเต็นท์อันนี้คานเมตร 30นะครับ ยกหลังเลย มียกหลัง ที่กลางปลดตะขอเสร็จครับก็ปล่อยมันจะมีโชคดันนะครับแล้วก็ดึงเชือก ส่วนตัวนี้จะมีบันได ตัวนี้บันไดดำนะครับ มีแผ่น กันลื่นกันเจ็บเท้าให้ด้วยนะครับ ตอนขึ้นนะครับ นี่คือกลางขึ้นจะมีโชคดันขึ้นนะครับ เดี๋ยวเซตบันไดอีกทีนะครับ อันนี้กางขึ้นมาแล้วนะครับตัวเต็นท์ นี่มาชมภายในเต็นท์นะครับ มีชุดไฟ LED เส้นด้วยนะครับอันนี้ก็หาชุด power bank มาเสียบใช้งานได้เลย ตรงหัวนอนก็เปิดรับลมได้นะครับ มีจุด ที่แขวนไว้เก็บพวก สิ่งของได้นะครับ จะเปิดรับลมได้ครับตัวนี้ขึ้นได้3ด้านนะครับเต็นท์ ตัวนี้จะเป็นตัวสไลด์ค้ำด้านหน้าและข้างในจะมีตัวชุดค้ำด้วยนะครับรูดซิป ค้ำให้ตัวหน้าเต็นท์ตึง พร้อมชุดกระเป๋า ไวแลนด์เอาไว้ใส่รองเท้าได้ครับถอดออกได้มีกิ๊บครับปลดได้ มีให้2ใบนะครับกระเป๋า ถอดย้ายไปไว้ฝั่งนู้นก็ได้ครับ เต็นท์ ทีนี้มาดูตัว awning Wildland ตัวนี้เป็นตัวกึ่งนะครับ กล่องอลูกับผ้าใบ ตัวผ้าเป็นสีดำนะครับ เสางานอลูมิเนียมนะครับ นี่ก็ค่อนข้างจะ เนียนนะครับพร้อมเชือกดึง ตัวนี้คานจะเป็นตัวล็อกปุ่มนะครับตัวนี้ตึงมากครับไม่ต้องกลัวถ้าเป็นรุ่นอื่นจะใช้บิดหมุน ตัวนี้ใช้เป็นปุ่มล็อก ดึงสไลด์ออกมาล็อกครับ อันนี้เป็นกล่องอลูครับตรงนี้จะเป็นตัวผ้าใบคลุม กับเต็นท์ตัว wildLand Bush Cruiser ตัวนี้แหละ V2 Pro ตัวนี้ เป็นรุ่นใหม่นะครับตัวนี้ ราคา 50,000 กว่าบาทนะครับ ราคาเป็นชุดยกหัวได้ มีชุดขากรรไกรก็พร้อมโช้คมีตัวค้ำล็อกโช้คให้ด้วยนะครับแต่เรายังไม่ได้ใส่ ติดตั้งกับตัว Everest Next Gen นะครับนี่ Ford Everest เตรียมตัวออกแนวสายแคมป์อีกหนึ่งคันนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถทักสอบถามมาได้นะครับร้าน LEK-PMYAUTOSHOP เป็นตัวแทนติดตั้งเต็นท์บนรถแบรนด์แม็กอีควิปโซนภาคตะวันออกจังหวัดระยองนะครับเบอร์โทรติดต่อ 0816878879